เคล็ดไม่ลับถนอมโช้คอัพให้ใช้งานได้นานๆ โช้คอัพเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในระบบช่วงล่างของรถยนต์ที่ช่วยรองรับแรงกระแทกและลดการสั่นสะเทือนของรถยนต์ค่ะ มีหน้าที่ช่วยควบคุมการดีดตัวของสปริงหรือแหนบของช่วงล่าง ให้สอดคล้องไปกับสภาวะของผิวถนนขณะที่รถวิ่ง ความเร็วที่ใช้ และน้ำหนักการบรรทุก โช้คอัพที่คุณภาพดีจะช่วยให้ช่วงล่างทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้น การถนอมโช้คอัพให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ 1. ลดความเร็วเมื่อเจอหลุมหรือเนิน ระหว่างการเดินทาง หากเจอหลุมหรือเนินที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้ลดความเร็วและค่อยๆ ขับผ่านไปอย่างนุ่มนวลที่สุดค่ะ จะช่วยคงสภาพของโช้คอัพให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้น และการที่ขับรถผ่านหลุมหรือเนินด้วยความเร็วและแรงบ่อยๆ จะส่งผลต่อโช้คอัพและช่วงล่างของรถโดยตรงค่ะ 2. บรรทุกของเท่าที่จำเป็น การบรรทุกของหนักจนเกินไป จะทำให้เครื่องยนต์และโช้คอัพทำงานหนักขึ้นตามน้ำหนักของรถที่เพิ่มขึ้น นอกจากจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว ยังมีผลทำให้โช้คอัพมีอายุการใช้งานที่สั้นลงอีกด้วยค่ะ 3. ตรวจเช็คสภาพรถเป็นประจำ เบื้องต้นสามารถสังเกตอาการของรถยนต์ได้จากการทรงตัวของรถ การหักเลี้ยวพวงมาลัย เสียงดังที่เกิดขึ้นตามจุดต่างๆ และตรวจเช็คได้เองจากคราบน้ำมัน หรือน้ำมันที่หยดใต้ท้องรถ รวมถึงคราบน้ำมันที่กระบอกโช้คอัพว่ามีการรั่วหรือไม่ และรอยฉีกขาดบริเวณยางกันฝุ่นของโช้คอัพว่าเสื่อมสภาพหรือยัง หากพบปัญหาควรรีบนำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบและแก้ไขโดยทันทีค่ะ เพราะระบบช่วงล่างมีความสำคัญต่อการทรงตัวของรถยนต์ขณะขับขี่ หากส่วนใดส่วนหนึ่งเสื่อมสภาพไป อาจจะทำให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเสียหายและเสื่อมสภาพตามไปด้วยเช่นกันค่ะ